ฟังด่วนขนลุกทีมชาติไทยตอนนี้ขาขึ้นสุดๆ ใกล้จะท็อป100แถมทวงเบอร์ 1 อาเซียน เข้ารอบ 16 ทีม 100% ทำเวียดนามเจ็บใจเงียรับแล้วตกรอบเพราะโชคไม่ดี ส่วนช้างศึกนัดเจอซาอุไม่กดดัน โรเตชั่นเก็บความสดได้เลย ด้านอาเซียนไม่ใช่หมูอีกต่อไป เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้ว ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยที่ตอนนี้กำลังลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ทีมชาติไทยของเราขาขึ้นสุดๆในหลายๆเรื่องนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีการยืนยันแล้วว่าทีมชาติไทยเราเข้ารอบ 100% แล้วนะครับ หลังจากญี่ปุ่นเอาชนะอินโดนีเซียทำให้ทีมชาติไทยนัดเจอซาอุดิอาระเบียเนี่ยเราไม่มีความกดดันอะไรแล้วนะครับ ไม่ว่าจะผลการแข่งขันออกมาแบบไหน เราก็เข้ารอบ 100% รวมไปถึงสามารถโรเตชั่นเก็บความสดไว้ไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้ เพราะผมมองแล้วเข้าอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 เนี่ย ผมว่าหนักหมดแหละ แต่ผมเชื่อว่าเข้าที่ 2 ที่ 3 เนี่ย มันก็เจอคู่ต่อสู้ที่ก็ไม่ได้ต่างอะไรแบบ ลิบขนาดนั้นนะทั้งอุซเบย์แล้วก็อิรักนะครับ ผมก็มองว่าก็คงสู้ได้สนุกอยู่แล้ว แต่ที่แน่ตอนนี้ไทยก่อนเจอซาอุเนี่ยมันมีแต่เรื่องดีๆจริงๆนะครับคุณผู้ชม ก่อนที่เราเข้ารอบไป 100% ใช่ไหมล่าสุด ranking ฟีฟ่าของเราก็ ใกล้จะ top โลกแล้วนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยอันดับที่ 102 ของโลกนะครับ ขึ้นมา 11 อันดับจากผลงานในเอเชียนคัพสุดยอด และที่สำคัญตอนนี้เราขึ้นมาเป็นเบอร์ 1 อาเซียน แทนที่เวียดนามเรียบร้อยนะครับ เวียดนามเนี่ยพวกเขาฟอร์มแย่ในศึกฟุตบอลเอเชียนคัพแพ้รวดทั้ง 3 นัด คะแนนติดลบ 41.01 หลุดท็อป 100 ไปรั้ง 105 ของโลกเรียบร้อยครับคุณผู้ชม ส่วนไทยเราเนี่ย ชนะ 1 เสมอ 1 จาก 2 เกมที่ผ่านมาบวกเพิ่มไป 22.83 คะแนนก็ขึ้นมารั้ง 102 ของโลกเป็นเบอร์ 1 ของอาเซียน และมีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชม นัดเจอซาอุ ถ้าสมมุติชนะซาอุจะบวกเป็น 25 คะแนน จะขึ้นไป 92 ของโลก ถ้าเสมอซาอุจะบวกเพิ่มเป็น 7.73 คะแนน เราก็จะมี ranking ที่เป็น top 100 ของโลก แต่ถ้าแพ้ซาอุลบ 9.77 คะแนนก็ยังลบไม่เยอะก็ยังคงอยู่ในอันดับที่ดีอยู่นะครับเรียกได้ว่าโอ้โห ทัพช้างศึกของเราเลือกได้เลยตอนนี้กำลังพุ่งจริงๆนะครับในหลายๆเรื่องนะ ยอดเยี่ยมมาก ส่วนก่อนเกมที่ไทยจะเจอกับซาอุดิอาระเบียนะครับการฝึกซ้อมล่าสุดอิชิอิก็มีสีหน้าที่มีความสุขแล้วก็นักเตะไทยก็รู้แล้วว่าเข้ารอบ 100% แต่การฝึกซ้อมยังคงเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับได้ทบทวนแท็กติกการเล่นลูกตั้งเตะจากจุดต่างๆแล้วก็ใช้เวลาการฝึกซ้อม1ชั่วโมงครึ่งด้วยกันเกมนี้อาจจะมีการ rotation นะครับแต่อาจจะไม่ rotation ทั้งทีมนะ อาจจะเปลี่ยนนักเตะถึง7ถึง8คนนักเตะที่มีใบเหลืองเนี่ยได้พักแน่นอนโดยเฉพาะนิโคลัสมิเคลสันเก็บไว้ไปเจอในรอบ16ทีมก็จะผสมผสานวันนี้จะได้เห็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นกฤษดากาแมนที่จะลงมาเจริญศักดิ์วงกร ปฐมพลวรชิตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เซนเตอร์จักรพันธ์ไพสุวรรณสุพนันท์สันติภาพจันง่อม ประตูเนี่ยอาจจะใช้เป็นปฏิวัติต่อเนื่องนะเพื่อ มีโอกาสเก็บ clean sheet ต่อเดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ rotation แบบนี้ก็อย่างที่บอกว่า เกมนี้เนี่ย เสมอก็เข้าเป็นที่2แพ้ ก็มีสิทธิ์ตกเป็นที่3แต่ผมว่าที่2กับที่3มันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้เจอคู่ต่อสู้ที่มันห่างกันอย่างที่ผมพูดไป แต่ถ้าชนะได้โอ้โหมันก็เป็นเรื่องดีครับคุณผู้ชมมันก็ ranking ฟีฟ่าพุ่งแต่เราก็ต้องบอกว่าฟุตบอลทัวร์นาเมนต์วันนี้ rotation ก็ต้องเข้าใจอิชิอินะเพราะเขาต้องเก็บความสดไว้ไปเจอในรอบ16ทีมเพื่อที่จะ ลุ้นชนะเพื่อเข้ารอบ8ทีมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองนักเตะไทยทุกคนมุ่งมั่นที่อยากจะเก็บแต้มจากซาอุดิอาระเบียให้ได้อยู่แล้วครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเราสู้แบบเต็มที่แน่นอนเกมเนี่ยเชียร์กัน ผมว่าก็เป็นเกมที่สนุกอยู่ดีเป็นเกมที่มันแน่ๆบอกเลยนะครับเดี๋ยวรอดูว่าไทยเจอกับซาอุวันนี้ 4 ทุ่มนะครับถ่ายทอดสดผ่านทาง PPTV แล้วก็ T Sport 7 เหมือนเดิมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับก่อนเกมธีรศักดิ์เผยพิมายเปิดใจเขาบอกว่า ก็มีความพร้อมเต็มร้อยเพราะทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์ซาอุเป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะพวกเขาเพิ่งไปเล่นฟุตบอลโลกที่ ชนะอาร์เจนตินามาพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากเราจะเก็บประสบการณ์จากซาอุให้ได้มากที่สุด บรรยากาศในทีมก็ดีเราอยากเข้ารอบลึกๆให้ได้การเจอกับทีมระดับทวีปเอเชียทุกทีมเป็นทีมที่ดีแล้วเขาก็มองว่าการได้เข้ารอบต่อไปก็มีความสุขแต่อยากเข้ารอบลึกๆให้มากที่สุดนะครับเป้าหมายเกมกับซาอุเห็นตรงกันหวังว่าจะมีแต้มและจะทำให้ดีที่สุดนี่เขาบอกยืนยันว่าจะเสมอซาอุให้ได้นี่อ่ะอันนี้เป็นธีรศักดิ์เผยพิมายที่ เปิดใจนะครับส่วนไปดูทางฝั่งทีมชาติเวียดนามกันหน่อยครับคุณผู้ชมโอ้โหจบเอเชียนคัพหนนี้ผลงานไม่เป็นไปตามเป้านะครับ เวียดนามเนี่ยแพ้รวดทั้ง3นัดเลยครับคุณผู้ชม เหลือเชื่อนะเวียดนามเมื่อก่อนเนี่ยตอนแรกเนี่ยกลายเขาเป็นทีมที่เกมรับแข็งนะเสียประตูยากแต่มาเอเชียนคัพหนนี้พอเปลี่ยนโค้ชมาเป็นฟิลิปทูซิเย่เนี่ยเสียประตูทุกนัดครับคุณผู้ชม แล้วก็เกมล่าสุดก็แพ้อิรักแบบน่าเสียดายนะ3-2 กลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวียดนาม แพ้ทุกนัดไม่มีคะแนนเลยแต่ก็มีประตูปลอบใจยิงคู่ต่อสู้ได้4ประตูในเอเชียนคัพหนนี้ ล่าสุดฟิลิปทูซิเย่นะเปิดใจในหลายประเด็นว่าตอนนี้เวียดนามเขาดราม่าหนักมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการตกจากบัลลังก์เบอร์1อาเซียนตกรอบเอเชียนคัพด้วยการไร้คะแนนแล้วก็ ranking ฟีฟ่าตกลงไปอย่างฮวบฮาบ ทูซิเย่เปิดใจทำเอาแฟนบอลเวียดนามขึ้นเหมือนกันก็บอกว่าความพ่ายแพ้เป็นผลการแข่งขันที่โชคร้ายแต่เขาพอใจมากกับสิ่งที่ผู้เล่นแสดงให้เห็นในการเจอกับอิรักในวันนี้แม้ว่าเวียดนามตกรอบแต่ก็ขอให้นักเตะเล่นกันให้ดีที่สุดเพื่อธงชาติเรารู้ว่าแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ยากตามทฤษฎีแล้วอิรักแข็งแกร่งกว่าเวียดนามมากแต่เวียดนามก็สามารถสร้างปัญหาให้กับอิรักได้แต่น่าเสียดายที่ผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่คาดเอาไว้ เขาบอกว่าในทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพหนนี้ทูซิเย่มองว่าเวียดนามโชคไม่ดีครับคุณผู้ชมเมื่อต้องมาอยู่กลุ่มเดียวกับญี่ปุ่นและก็อิรักเป็นกลุ่มที่ยากมากแต่เขาคิดว่าเวียดนามออกจากทัวร์นาเมนต์ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงามและเป็นภาพลักษณ์ที่เชิงบวกซึ่งเขาสัมภาษณ์แบบเนี้ย แฟนบอลเวียดนามเห็นต่างเพราะไปแพ้อินโดนีเซียไง ถึงแม้จะอยู่กลุ่มที่ยากแต่ไปแพ้ทีมจากอาเซียนด้วยกันเนี่ยแฟนบอลเวียดนามก็รับไม่ได้เขาบอกว่านี่คือการเตรียมทีมสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกต่อไป แต่เห็นนักเตะเวียดนามเล่นตามปรัชญาตามที่ใฝ่ฝันมีความมั่นใจและรักษาสปิริตจนถึงนาทีสุดท้ายแต่น่าเสียดายที่เราแพ้อิรักฉกฉวยโอกาสไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปนี่อันนี้เป็นทูซิเย่นะอย่างหล่อครับบทสัมภาษณ์แต่ถ้าผมได้ดู ฟุตบอลเอเชียนคัพหนเนี้ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือตอนนี้อาเซียนยกระดับทีมได้ดีมากนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นอินโดที่แพ้ญี่ปุ่นน่ะแต่อินโดก็สู้ได้สนุกนะอย่างเวียดนามเจออิรักเมื่อวานเนี่ยก็สู้ได้มันน่ะเช่นเดียวกับมาเลถึงแม้จะตกรอบไปแล้วเหมือนกันแต่ก็สู้ได้สนุกอ่ะ ผมว่ามาตรฐานจากอาเซียนก็ไม่ใช่ให้เอเชียตบง่ายๆแล้วอ่ะไม่มีแล้วที่จะยิง 6-7 ลูกแล้วอ่ะ ยกระดับได้ดีขึ้นนะแต่ยังไม่เพียงพอที่จะเข้ารอบต่อไปไม่เหมือนทีมชาติไทยทีมชาติไทยของเรามันมีระดับที่สูงอยู่แล้วไงคุณผู้ชม ซึ่งผมมองว่ายิ่งอาเซียนพัฒนาเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งส่งผลดีต่อการแข่งขันภายในอาเซียนมันจะได้มีความแบบ เข้มข้นมากกว่าเดิมนะจริงๆนะก็รอดูผมมองว่าอาเซียนในเอเชียนคัพผลเนี่ยยกระดับแต่เพียงแค่ว่าเรายังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พลาดอย่างเช่นไอ้ลูกทำฟาวล์ในเขตโทษดึงแบบนั้นน่ะ แน่นอนใน AFF มันไม่มี VAR บางทีมันก็ปล่อยผ่านใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นรายการระดับเอเชียนคัพอะถ้าคุณทำฟาวล์แบบไม่ละเอียดอะคุณก็จะเสียจุดโทษแบบที่ทั้งเวียดนามและอินโดเสียมาแบบเนี้ยซึ่งมันส่งผลทำให้พวกเขาตกรอบเลยเพราะฉะนั้นต้องละเอียดมากกว่านี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับทีมจากอาเซียนในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพดูทีมชาติไทยเป็นตัวอย่างได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวรอเชียร์คืนนี้ทีมชาติไทยเจอกับซาอุนะครับ 4 ทุ่ม ทีสปอร์ตแล้วก็ PPTV มาดามแป้งยืนยันว่าช่วยกันเชียร์ทีมชาติไทยอย่างเต็มที่มาดามแป้งบอกว่าให้เครดิตทีมงานอิชิอิแล้วก็นักเตะไทยที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขโดยไม่ต้องหวังพึ่งใครเราเข้ารอบด้วยผลงานของตัวเองนะครับก็เป็นเรื่องจริงนะเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็แนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ